สวัสดีทุกคนนะคะที่กำลังรับชมและรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลา อันนี้จะเป็นหนังสือขอความอนุเคราะห์เข้าสัมภาษณ์นะคะ และรายละเอียดหัวข้อสัมภาษณ์จำนวน 1 ฉบับ ต่อไปเป็นประเด็นหัวข้อสัมภาษณ์ค่ะ ข้อแรกนะคะ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลา มีโครงการอะไรในการดูแลและช่วยเหลือผู้กระทำความผิดบ้างค่ะ มีการอิงจากโปรแกรมปีที่แล้วนะคะ อย่างแรกคือโครงการพัฒนาชีวิตผู้พิการ มีโปรแกรมให้การอบรมดูแลผู้พิการและผู้ต้องขังวัยชรา โปรแกรมต่อมาเป็นโปรแกรมฟื้นฟูแก้ไขตามลักษณะของคดี กลุ่มด้อยโอกาสที่จะดูแลเป็นพิเศษนะคะ คือกลุ่มของผู้ต้องขังวัยชราและผู้พิการค่ะ กลุ่มผู้ต้องขังที่เจ็บป่วย ก็จะมีสถานพยาบาลคอยดูแล ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ต้องขังในคดียาเสพติด และผู้ต้องขังที่ไม่ได้ถูกจับในคดียาเสพติดโดยตรง จะแยกผู้ต้องขังไปตามลักษณะของคดี และมีการพัฒนาไปตามโปรแกรมต่างๆ 2. ทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลา มีการประสานงานกับหน่วยงานใดบ้าง หน่วยงานแรกนะคะ คือโรงพยาบาลธัญญารักษ์ ทางโรงพยาบาลก็จะมีความรู้เฉพาะทาง เกี่ยวกับกระบวนการของยาเสพติด สาเหตุของการติด และก็วิธีหลีกเลี่ยงค่ะ สำนักงานคุมประพฤติจะเกี่ยวข้องในกรณีที่ผู้ต้องขังได้รับการพักโทษ เมื่อได้รับการปล่อยตัว ก็จะมีเงื่อนไข พนักงานคุมประพฤติก็จะคอยดูแล ติดตามการดูแลตามคำสั่งของศาล หากพ้นโทษแล้วเงื่อนไขคือมีการติดกำไล EM สถานีตำรวจ คือผู้ต้องขังยังมีคดีติดตัวอยู่ คดีนั้นๆยังไม่มีการตัดสิน ตำรวจก็สามารถเข้ามาเบิกตัวและสอบปากคำได้ สำนักงานจัดหางานจะเน้นผู้ต้องขังกลุ่มที่ใกล้จะพ้นโทษ คำนึงว่าทำอย่างไรไม่ให้ผู้ต้องขังกลับเข้ามาอีก ผู้ต้องขังจะต้องมีอาชีพ สำนักงานจัดหางานจะมารวบรวมให้ความรู้และเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัว สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรณีที่ผู้ต้องขังไม่มีเงินกลับบ้าน ทางทัณฑสถานจะประกาศให้สำนักงานเข้าดูแลต่อ ให้ส่งตัวผู้ต้องขังกลับภูมิลำเนา ข้อที่ 3 นะคะ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลา มีกระบวนการในการทำงานอย่างไร ขั้นแรกนะคะ จะเป็นในขั้นของการรับตัวผู้กระทำความผิดค่ะ มีการปฐมนิเทศ เก็บรวบรวมข้อมูลรายบุคคล และจำแนกลักษณะ รวมไปถึงวางแผนปฏิบัติรายบุคคลด้วยค่ะ ขั้นต่อไปจะเป็นขั้นดำเนินการ ดูแลสวัสดิการทางการแพทย์ โปรแกรมการแก้ไขพื้นฐานก็จะมีการฝึกวิชาชีพต่างๆ ให้การศึกษา การพัฒนาจิตใจ โปรแกรมเฉพาะ โปรแกรมแก้ไข ผู้กระทำความผิดทางเพศ ยาเสพติด ทรัพย์ ใช้ความรุนแรง อีกทั้งยังมีโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองด้วยค่ะ ขั้นต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเตรียมการนะคะ เป็นการจำแนกซ้ำเพื่อเตรียมการปลดปล่อย โปรแกรมการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย ปล่อยแบบมีเงื่อนไข เช่น การพักโทษ ลดวันต้องโทษจำคุก และมีการปล่อยตามหมายศาล สุดท้ายนะคะจะเป็นขั้นตอนในการดูแลหลังการปล่อย จะมีการประสานงานองค์กรรัฐและองค์กรเอกชนค่ะ 4. เมื่อผู้กระทำความผิดถูกปล่อยตัว ทางทัณฑสถานบำบัดพิเศษ มีการติดตามผลอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดการกระทำผิดซ้ำ ฝ่ายสงเคราะห์ผู้ต้องขัง รับผิดชอบศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำ จะดูแลหลังการปล่อยตัวของผู้ต้องขัง จะมีใบบริสุทธิ์เพื่อเป็นหลักฐาน และมีการติดตามผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวตามทัณฑสถานกำหนดไว้ว่าจะมีการเยี่ยมบ้าน ในจังหวัดสงขลานะคะ มีทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลา ทัณฑสถานหญิงสงขลา เรือนจำกลาง เรือนจำจังหวัดสงขลา และเรือนจำอำเภอนาทวี 5 แห่ง จะมีการแบ่งดูแลกันตามอำเภอไปค่ะ ตรงนี้นะคะ พวกเราได้มีโอกาสเข้าไปรับชมยังแดนหญิงค่ะ เจอทั้งคนที่ยังวัยรุ่นและวัยชรา สาเหตุหลักๆ ที่พวกเราได้สอบถามในการเข้ามาอยู่ที่ทัณฑสถานบำบัดนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของยาเสพติดค่ะ ในนั้นจะมีการดูแลทุกคนนะคะ เปรียบเสมือนอยู่บ้าน ขาดแค่อิสรภาพในการใช้ชีวิตค่ะ จากการวิเคราะห์กลุ่มนะคะ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลา ส่วนใหญ่จะเป็นคดีในเรื่องยาเสพติดค่ะ มีปัจจัยหลายอย่างเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดการกระทำผิดเช่นนั้น เช่น การถูกชักชวน การอยากรู้อยากลอง หรือว่าบางคนก็ใช้เพื่อบรรเทาอาการป่วยทางกายทางจิตนะคะ เมื่อเข้าไปยังทัณฑสถานแล้ว ทางหน่วยงานจะใช้หลักการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดค่ะ จะมีโปรแกรมการฝึกวิชาชีพต่างๆนะคะ เช่น การเลี้ยงหมูหลุม เลี้ยงไก่ชน เลี้ยงปลาดุกใต้เล้าไก่ หรือว่าการปลูกผักสวนครัวนะคะ สอนทำถ่านอัดแท่ง มีการทำไบโอแก๊สเป็นต้นนะคะ เพื่อให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยได้วิชาออกไปประกอบอาชีพหลังจากถูกปล่อยตัวค่ะ จะเห็นได้ว่าทางทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลา จะมีการเน้นไปในทางแก้ไขฟื้นฟูมากกว่าการลงโทษผู้กระทำความผิดค่ะ